สวัสดีค่ะ
พวกเรา
BNK48 4th Generation ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนเลยที่มาร่วมงานนี้นะคะ เป็นงานเดบิวต์ของพวกเราครั้งแรกเลยซึ่งพวกเราตื่นเต้นมากๆ แล้วถ้ามีอะไรผิดพลาดไปพวกเราก็ขอยอมรับแล้วก็จะปรับปรุงนะคะ ขอบคุณพี่น้องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นะคะ
ทีนี้เราอยากจะรู้จักน้องๆทุกคนอยากจะให้น้องๆได้แนะนำชื่อตัวเองกันให้พี่ๆได้รู้จักกันหน่อยนะคะ
แนะนำค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเบอร์รี่ BNK48 อายุ11ปีค่ะ
สวัสดีค่ะวาว่า BNK48 อายุ 13 ปีค่ะ สวัสดีค่ะเจนนี่ BNK48 อายุ 15 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะซินดี้ BNK48 อายุ 13 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ L BNK48 อายุ 19 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยูนี่ BNK48 อายุ 15 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ มารี BNK48 อายุ 16 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะเนเน่ BNK48 อายุ 21 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะแพท BNK48 อายุ 14 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะปามี่ BNK48 อายุ 19 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะมิชา BNK48 อายุ 15 ปีค่ะ
วันนี้ได้ stage debut แล้วเต็มตัวรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้เดบิวต์แล้วค่ะ ก็ฝากผลงานด้วยนะคะทุกคน
ฝากเดบิวต์พวกเราด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
พูดถึงซิงเกิลของเรากันบ้างดีกว่าเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเราเลยเนาะชื่อเพลงอะไรแล้วก็เป็นเพลงแนวไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะเพลงของเรานะคะก็จะชื่อว่าโชโจทาจิโอนะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือวันใหม่ค่ะ เป็นเพลงแนวน่ารักสดใสค่ะ ฟังแล้วก็ให้กำลังใจผู้ฟังค่ะ
แล้วจังหวะของดนตรีเป็นยังไงบ้างคะเพลงนี้
จังหวะก็จะมีความสนุกสนานค่ะ
ต้อนรับพวกเราเลยที่มีความสดใสเปล่งปลั่งเป็นประกาย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะแล้วมิวสิกวิดีโอของเราล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็ เราก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยว่า จะเปิดเลยเหรอค่ะ ก็ เป็น MV ที่ เรารู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าตอนถ่ายเนี่ยเราตื่นเต้นมากค่ะก็แบบพยายามมากถ่ายแต่เช้ายันมืดเลยค่ะก็ ดีใจมากค่ะ
มีซีนไหนที่ประทับใจกันบ้างไหนลองเล่าให้พี่ๆได้ฟังกันหน่อยสิ
จริงๆ หนูว่ารู้สึกประทับใจทุกซีนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเต็มที่กับทุกๆซีนมากๆ แล้วก็ผู้ถ่ายเหมือนที่น้องบอกค่ะว่าถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็นเลย แล้วทุกคนก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ออกมาแบบที่ทุกคนเห็นเลย เพราะว่าพวกเราก็ได้เห็นพร้อมทุกๆคนเลยค่ะ
แล้วตัวคอนเซ็ปต์ MV ล่ะคะ มันเป็นเรื่องราวยังไงบ้าง
ค่ะคอนเซ็ปต์ MV นะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องของเด็กสาวผ่านดวงดาวค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยดวงดาวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่แบบ
ได
เปล่งประกายแต่ว่าสักวันเนี่ยเขาก็มีความเชื่อใจว่า
้
เขาทำได้แน่
แล้วน้องๆก็คือได้เปล่งประกายในวันนี้ใช่ไหมคะ คำถามต่อไปนะเชลลี่ล่ะคะได้เป็น center ในนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะความรู้สึกก็พูดง่ายๆว่าดีใจมากๆดีใจมากๆเลยค่ะหลังจากที่รู้ว่าตัวเองได้เป็น center แล้วก็รู้สึก ทำอะไรไม่ถูกเลยคือดีใจมากๆ เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเราใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยใช่แล้วพวกเราก็ตั้งใจฝึกซ้อมกับเพลงนี้แบบค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวก็หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะคะ ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
น้องๆรุ่นสี่ทั้ง11คนนี้ได้เทคนิคการทำงานมาจากพี่ไฮนินของเราหรือเปล่าคะหรือว่าพี่เชอร์มีคำแนะนำยังไงให้กับเราบ้าง
ค่ะพี่เชฟฟังก็แนะนำพวกเราหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ทั้งการใช้ การทำงานแล้วก็ เรื่องการเต้นการร้องแล้วก็หลายๆอย่างค่ะก็ขอบคุณพี่เชอร์มากๆเลยนะคะ
เหมือนเป็นแบบลูกๆของพี่เชอร์เลยใช่ไหมคะพี่เชอร์เป็นมัมหมี่ของน้องๆแล้วนะคะโอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้
มีคำถามไหมคะ ถามเพิ่มไหมลูก มีคำถามเพิ่มไหมคะ
น้องๆรู้สึกแบบมีความกดดันยังไงบ้างไหมตื่นเต้นไหมบนเวที
ตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ว่าพวกเราก็พยายามที่จะโฟกัสกับที่เป็นหน้าที่
แล้วมาเจอแฟนๆที่ยิงมิกกันหนักหน่วงวันนี้เป็นไงบ้างในบรรยากาศวันนี้คะ
สุดยอดค่ะตามเนื้อเพลงเลยสุดแรงที่มี
ทุกคนบอกโหน้องๆอาจจะแบบเห็นไม่ถึงข้างหลังคือข้างหลังนี่กระโดดกันแบบยับเหมือนกันนะ ยิงมิกกันรุนแรงมากเลยนะคะ โอเคตอนนี้งั้นให้น้องๆได้ฝากถึงเพลงล่าสุดของพวกเราเนาะแล้วก็ฝากพี่ๆนักข่าวทุกคนแล้วก็รวมไปถึงแฟนๆที่รอติดตามพวกเรากันอยู่ค่ะ
ก็บอกได้เลยนะคะว่าก็อย่างที่บอกเลยเราตั้งใจกันมากก็ต้องฝาก เจนสี่กันด้วยนะคะแล้วก็ฝากเอ็นดูด้วยค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะทางไหนบ้างคะน้อง
เรา น้องยินนี่ด้วยใช่ค่ะ
ใช่
เราสามารถติดตามพวกเราได้ที่ YouTube Channel BNK48 นะคะ หรือว่า Facebook IG ชอบ member คนไหนก็เขียนชื่อไปแล้วก็ตามด้วย BNK48 Official นะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ